ทุกคนครับช่วยด้วยครับ ผมติดคุกมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว ผมอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ ผมต้องหาวิธีแหกออกจากคุกนี้ ไป ตอนนี้เวลาตีสาม ตำรวจน่าจะหลับกันอยู่ เราจะ หนีออกจากคุกกัน จะย่อง ค่อยๆย่องไป โอเค หาของในกล่อง เพื่อมีอุปกรณ์ที่จะทำให้เรา หนีจากคุกได้เราเจอเหล็ก โอ้โอตำรวจจับได้ว่าเราถือของผิด ผิดกฎ โอเค เราได้ปืน ซึ่งปืนทำอะไรได้ ไม่รู้ เอองั้นเราลองหาสักอย่างหนึ่งอะ เออโอเค เราออกมาแล้ว เราเราวิ่งเลย เราต้องรีบหนีก่อนจะเช้า โอเค หาในกล่องสิ เราเจอ gunpowder โอเค น่าจะ craft เป็นระเบิดอะไรได้ ไหนลองดูในนี้สิ ถังขยะ ชึบ ไม่มีอะไร ไหนดูซิมีอะไร ไหนดูซิมีอะไร ไหนดูกล่องนี้สิ อุ๊ย เราเจอเทป เราสามารถ craft เป็น ซี โฟร์ ได้ ซึ่งเราจะมาระเบิดกำแพงตรงนี้ เพื่อหลบหนีออกจากคุกนี้ไปให้ได้ มา ชึบ ไป วางระเบิดเลย ปุ๊บ นี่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  โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เราอยู่ในเขตต้องห้าม เราต้องรีบหนี เราจะมาข้างหน้า หวังว่าตำรวจจะไม่เห็น ตอนนี้เราหนีออกจากคุกเรียบร้อยแล้ว โอเค มา เรารีบวิ่งมาเลยเหรอ ชึบ อ่า มีเรือหลบหนี เราจะขึ้นเรือหลบหนีปุ๊บ ไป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  มีเรือตัวลำนั้นด้วย ลำใหญ่มาก โอ้ ตอนนี้เราหนีออกจากคุกเรียบร้อยแล้ว เราเป็นโจร เราเป็นผู้ก่อการร้าย เราจะไปเข้าเขตของเรา นั่นคือฐานโจร นั่นเอง ไป ไปกันเลย ซึ่งฐานโจรจะต้องเลี้ยวขวามาตรงนี้ ชึบ เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ โอเค เรามาถึงฐานโจรแล้ว โอ้โห มีคนอะไรพร้อม มีอุปกรณ์ปืนเต็มเลย มา เราหยิบ เอ เค หยิบช็อตกัน หยิบปืน พก หยิบมีด หยิบ ระเบิด มือ โอเค เราเนียวจะคุกเรียบร้อยแล้ว เราต้องเปลี่ยนชุดจะได้ไม่รู้ว่าเป็น นักโทษแหกคุกนะ โอเค เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อย เป็นคนปกติ ก็เหมือนคนปกตินะ มา เราเนียวจะคุกเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายวันนี้เราคือเราจะปล้นธนาคารนั่นเองปะ งั้นเรารีบไปปล้นธนาคาร เราขึ้นคาเมโร่ของเรากัน ชื่อ มาซึ่งธนาคารจะอยู่ตรงนู้นนั่นเอง อันนี้รู้สถานีตำรวจอันตรายต้อง ทำตัวไม่ให้น่าสงสัยเอาซวยแล้วเอาซวยแล้วโอเคโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่โดน damage อะไรเยอะแยะโดนแค่รถเราเรามาถึงธนาคารแล้ว ไหนดูซิธนาคารเป็นยังไง อืม โอ้ธนาคารดูหรูมาก แบบธงอเมริกา อยู่ข้างบนนี้โอเค ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเราจะแฮ็กคอมพิวเตอร์ มา ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบโอเคตอนนี้เรา นี่เรียบร้อยเปิดประตูไปเราจะไปข้างบน ไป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  รีบไปรีบไปโอเค โอ้โอ้ประตูนี้ล็อกอยู่เราต้องมาตรงนี้ชึบ อ่ะ ดึง คันโยกโอ้โอ้ โอ้ โอโอเคมาละ เอาประตูนี้ปิดอีกแล้วเราต้องดึงคันโยก เอารู้สึกว่าจะเป็นคันโยกตรงนี้ ชึบโอเค ดึงเรียบร้อยมาวางระเบิด วางระเบิดไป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  วางระเบิด โอ้ โอ้โหตู้ เรียบร้อยหยิบเงินเร็วๆหยิบเงินเร็วๆตำรวจกำลังมา location เราตำรวจรู้ location เราแล้วสวยละ หยิบเงินเร็วๆ เราต้องได้เจ็ดพันห้าร้อยในวันนี้ เร็วๆรีบหยิบ โอ้เร็วๆอีกครึ่งหนึ่ง ไปไปไป เร็วๆเร็วๆใกล้แล้วหกพันละหกพันละ หกพันละเจ็ดพันละเจ็ดพันละโอเคครบละนี่นี่นี่ โอเค อ่ะรู้สึกห้องนี้จะใกล้สุด อ่ะตรงนี้มีเชือกด้วยโอเคเราจะปีนขึ้นไปบนนี้ เหมือนจะพาไปข้างบน อันนี้โอ้โหมีพัดลม ปิดพัดลม ปิดพัดลมสิบวินาทีไปไปโอเคเตะท่อไป ไปโอเค เราติดเรียบร้อย สวยละเราต้องทางเดียวคือยิงหน้าต่างไปโอเค เรียบร้อย อ่ะโอเคตำรวจมาแล้วสวยละขึ้นรถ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  ขึ้นรถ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  โอ้รถเราจะพังละ รถเราจะพังแล้วรถเราจะพังแล้ว สวยละ โอ้รถเราจะจะระเบิดไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่เขาฐานโจรเราโอ้จะระเบิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 เร็วเร็วเข้าฐานโจรเข้าฐานโจร เข้าเข้าเข้าไปข้างในจะระเบิดแล้วนี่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 ควันขึ้นแล้วโอเค ผ่านได้เงินมาแล้วเจ็ดพันห้าร้อยได้เลเวลมาด้วยตุ่มระเบิดเรียบร้อย เจ็ดพันห้าร้อยของเรา ได้มาแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปปล้นที่อื่นบ้างวันนี้ขอแค่ธนาคารก่อนแล้วเพิ่งจะหลบหนีออกมาจาก คุกนะก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับบ๊ายบาย